สวัสดีครับ ผมบิวนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox ครับผม เราจะมาเล่นในเกมของ Rage Runner กันครับผม ตัวละครที่ผมใช้ผม เป็นสาย furry นะ เราจะใช้เป็น Protogen กันครับผม ลองดูกันว่าวันนี้เราจะ ประสบความสำเร็จกันไหม เพราะมันเป็นเกมที่มันจะบอกว่ามันไม่ยากก็หรอกก็ไม่เชิง จะง่ายก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็นเกมกระโดด แต่ว่ามันต้องใช้สมาธินะ เพราะว่ามัน ต้องมีสมาธิจริงๆนะครับ หัวร้อนไม่ได้เลย เพราะว่านี่มันคือเกมหัวร้อนแห่งปี เล่นแป๊บเดียวเนี่ย หัวร้อนได้เลยครับผม มาลองดูกันดีกว่า เชิญชมครับผม โอ้เริ่มใหม่พอดีเลย ของพวกนี้ต้องใจเย็นนะ รีบไม่ได้เลยครับ เห็นดูเป็นเกมที่ไม่มีอะไร แต่ต้องลองมาสัมผัสดู แล้วท่านจะเข้าใจว่า ไม่ได้เล่นง่ายแบบนี้เลย แป๊บเดียวเห็นไหมฮะแซงผมไปหายไปแล้ว ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้จริงๆที่จะไม่ถึงว่าแต่ด่านข้างล่างนี่ด่านเลย เมื่อกี้ใครบินไป ด่านแบบนี้ ต้องใจเย็นมาก ปึ๊บ เพราะถ้ารีบก็จะเป็นเหมือนคนนี้ เราอาจจะเลยแล้วก็ตกเหวตายได้นะครับ ช้าไปประมาณ5 วิ ไม่ได้เร็วร้ายขนาดเท่ากับช้าเป็นนาทีนะ ช้าเป็นนาทีนี่คือตกเล่นใหม่ ไม่ดีเลยครับผม อันนี้เป็นการอัดวิดีโอครั้งแรกเกี่ยวกับ YouTube ของผมนะ ผิดถูกประการใด แจ้งผมได้นะครับผม โอ้ my god โอ้ my god ใจเย็นนะ โอ้โหนิดเดียว แต่ถ้าถามผมว่าเล่นเกมครั้งแรกหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ผมเล่นเกมมาตลอดอยู่แล้ว แถม Roblox นี้ดูจากชื่อทางด้านขวามือบนก็ได้ครับ 77 ครั้ง อย่าถามนะว่าตายเยอะขนาดไหน เป็นพันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยหลุด map หลุด map ครับหลุด map <laughs> ผมเกือบแย่แล้วหลุด map เฉยเลยครับเนี่ยคุณผู้ชม อ้าวเหลือเชื่อมาครั้งเดียวผ่านเลย มันต้องตั้งใจเราถึงจะผ่านนะครับ ไม่ต้องเปิดโปรใดๆทั้งสิ้นผมไม่มีอุปกรณ์เลยอันนี้คือ Protogen ของผมนะครับผม ถ้า search ใน Roblox จะเขียนไปว่า Cyber Kitter 9003 จริงๆมันมีหลาย 9,000 นะตั้งแต่ 9,000 ถึงเกือบ 9,600 มั้ง แต่อันนี้ผมเลือกเป็น 9,300 เพราะผมชอบหน้าตามันดูหน้าตาธรรมดาดี แต่มันเป็นสีเขียวไม่เป็นไร ช่วงนี้ Protogen นี่ทางต่างชาติเขานี่นิยมมากเลยนะ ในสายของ furry ช่วงนี้ฮิตมากจนทำเป็นมีมออกมาเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ผมก็เลย มาลองเล่นกับเขาดูเพราะว่าใน Roblox มาเขามีจำหน่าย เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ตกแต่งประมาณนี้ แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ชุดคิดของ Protogen นะผมเอามาผสมกันเอาเอง นะครับทั้งหางทั้งแผงคอทั้งหู แต่เสื้อเนี่ยของเขาหน้ากากของเขาถูกต้อง จริงๆการเล่น Roblox มัน ต้องใช้สมาธิในการเล่นในหลายๆเกม หลายๆเกมก็ปราบเซียนผู้ใหญ่ชั้นดีเยี่ยมเลยนะ มีอีโมครับมาสำหรับแสดงตัวละครให้ตัวละครแสดงท่าทางต่างๆจะพิมพ์ e dance จะพิมพ์ e wave ก็ได้แล้วแต่ อันนั้นมันเป็นคำสั่งผ่านโหมดตรงนี้ เห็นไหมยังไม่ทันจะเริ่มเลย I hate Rage Runner I keep <laughs> lagging อันนี้ใครแล้วครับเนี่ยพิมพ์เป็น Last of Law ด้วย LOL บางคนเขาเข้ามาเองแต่เมื่อกี้รู้สึกเหมือนเห็นเขาบินมานะ โอ้ด่านพิเศษครับผม Special State อันนี้ซื้อ checkpoint ไม่ได้นะจะเป็น Special State แบบนี้ นะครับผมเป็นบาคุกันเลย บอกแล้วครับ ไม่มีทางรอดต้องตายอย่างเดียว หลายๆครั้ง map นี้จะดูเหมือนโดดถึงและหลายๆครั้ง map นี้เราก็จะกระโดดไม่ถึงหรือคนใช้ speed มากๆมันก็จะตกแบบนั้นนะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งนะ โอ้โห รีบไม่ได้นะครับ รีบมากมันจะไม่ถึงอ้อ รีบมากเราจะกระโดดไม่ถึงนะครับ อย่าใจร้อนและอย่ากระโดด ขี่กันกับอีกคนหนึ่งเด็ดขาดมันจะทำให้เราจังหวะเราพลาดเราจะคิดว่าตัวละครเราคือตัวละครเขาคือตัวละครเรา ปัญหาคือตาเราจะมองพลาดแล้วเราก็จะตกในที่สุด Amplify Crossbow ตัวละครผมหน้าตาเหมือนกัน ปึ๊บ ถามว่าเล่นแรกๆเป็นยังไงเหรอครับกว่าจะจับจังหวะได้นี่ก็ นาน เพราะว่ามันตัวละครเราถูก add speed เพิ่ม มันไม่ได้วิ่งความเร็วเหมือนมาตรฐานทั่วไปถ้าเราเล่นตามเกม Roblox อื่นๆนะ อันนี้มันจะวิ่งเร็วกว่าปกติ ประมาณ2เท่า นี่ถ้าใช้เป็น Gravity Coil หรือ Low Gravity Coil นะเร็วกว่านี้เยอะอะ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้อุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า ใช้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยแค่ว่ามันเร็วขึ้น สุดท้ายถ้าเรารีบยังไงเราก็พลาดต่อให้เรามี coin double jump เขาก็มีนะแต่ผมก็ไม่ใช้ เพราะมันยาก ปึ๊บโอเค จบไปนะครับอีกหนึ่งเกม เกมละประมาณ6นาที จริงๆมันมี rank pass มี trainer มี inventory ต่างๆนะถ้าชนะจริงๆถ้าชนะใน stage บาคุกันเราจะได้ ตัวบาคุกันเป็น cape มานะครับผม ผ้าคลุมนั่นแหละเรียกง่ายๆเนี่ย แต่ผมว่ามันดูขัดแย้งกันมากเลย ไม่ใส่ดีกว่านะครับ ผมชอบแบบดั้งเดิมของผมนั่นแหละดีแล้ว บางคนเขาก็ เล่นโดยใช้เป็นโทรศัพท์เล่นนะแล้วก็เล่นยากไปอีกแบบนึง ผมใช้เป็น PC เล่น ก็ ช่วย เขาเรียกว่าอะไรผมสะดวกแบบนี้มากกว่า จบเกมที่2ไม่สนใจการชนะอยู่แล้ว นั่นไงผมว่าแล้ว ว่าทำไมเขาวิ่งเร็วจัง ถ้าเห็นข้างล่างผมทางด้านขวาล่างนะ ที่เขาชนะก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เขาเปิดโปร แล้วของจริงไม่มีทางที่วิ่งได้เร็วขนาดนั้นวิ่งแล้วไม่หยุดด้วย ใครที่สนใจมาเล่นลองดูได้นะครับ ไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากเกินความสามารถ แต่ก็ไม่แนะนำให้ประมาทและอย่าหัวร้อน ผมอาจจะไม่ค่อยได้มองกล้องเท่าไหร่นะเพราะว่าตาต้องมองเกมตลอด มาแล้วครับจุดนี้ ด่านที่ง่ายๆที่มันดูเหมือนที่มันดู มันก็ไม่ง่ายในบางจังหวะ โอ้ ได้เวลาลองของแล้วปึ๊บ ปึ๊บนั่นแหละครับเรียบร้อย นั่นก็อย่าคิดมากครับผม เป็นไงบ้างครับกับการเล่น Roblox ของผมวันนี้กับ Rage Runner อย่าคิดมากนะครับผมเป็นการเล่นครั้งแรก โดยการอัดผ่าน YouTube นะ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับผม หากชอบกดไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ